เครื่องบินรบกริเพน อี คือความพยายามร่วมสมัยในการสร้างเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่มีความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุนการปฏิบัติการ ออกแบบโดยบริษัทซาบจากสวีเดนรุ่น E พัฒนาต่อจากตระกูลกริเพนให้มีเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยระบบอิเล็กทรอนิกส์ยานรบขั้นสูง และขีดความสามารถในการบูรณาการอาวุธรุ่นใหม่ทำให้กริเพน อี กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการศักยภาพสูงโดยไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเทียบเท่าเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า ด้านโครงสร้างและการขับเคลื่อนกริเพน อี ใช้เครื่องยนต์เทคโนโลยีสูงที่ให้แรงขับเทียบเท่ากับเครื่องรบระดับเดียวกัน แต่สิ่งที่โดดเด่นคือการออกแบบแพลตฟอร์มที่เน้นความคล่องตัวและการบำรุงรักษาง่ายน้ำหนักและระบบถูกปรับให้ลดชิ้นส่วนที่ต้องบำรุงบ่อยๆ ส่งผลให้เวลาใช้งานจริงสูงขึ้น และต้นทุนต่อชั่วโมงการบินต่ำกว่าแพลตฟอร์มระดับเดียวกัน หลายกองทัพให้ความสนใจเพราะสามารถรักษาจำนวนชั่วโมงการบินในระดับสูงโดยใช้งบประมาณจำกัด ในด้านอาวุธและเซ็นเซอร์กริเพน อี ติดตั้งเรดาร์ AESA ที่มีความสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน ระบบ ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าศัตรูโดยไม่ต้องปล่อยสัญญาณเรดาร์เพิ่มความล่องหนทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีชุดอิเล็กทรอนิกส์สงคราม อี ดับเบิลยู Suite ที่ช่วยป้องกันการถูกรบกวนและเพิ่มความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสูง ความสามารถด้าน Data Link ของ กริเพน อี ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์กับแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินลำอื่นโดรนหรือศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินส่งผลให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การบรรทุกอาวุธของกริเพน อี มีความยืดหยุ่นสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นต่างๆ ทั้งที่มีระยะกลางและระยะไกลรวมถึงขีปนาวุธแบบ Beyond Visual Range เช่น เมตอหรือ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินกริเพน อี รองรับระเบิดนำวิถีและอาวุธพิสัยไกลทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทั้งการควบคุมพื้นที่อากาศการคุ้มกันและการโจมตีเชิงลึกการออกแบบคลังอาวุธและจุดยึดทำให้การสับเปลี่ยนภารกิจจาก Air to Air เป็น Air to Surface เป็นไปอย่างรวดเร็ว ในมุมของผู้ปฏิบัติงานห้องนักบินของกริเพน อี ถูกออกแบบให้เป็นมิตรกับนักบินด้วย cockpit รูปแบบใหม่ ที่ผสานการแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบสายตาในหมวกนักบิน Helmet Mount Display และ Interface ที่ออกแบบมาเพื่อลดภาระการทำงาน ข้อมูลทั้งหมดถูกรวมและแสดงผลอย่างเป็นระบบ ช่วยให้การตัดสินใจเกิดขึ้นรวดเร็วและแม่นยำขึ้น เมื่อรวมกับระบบอัตโนมัติและ เอ ไอ ระดับหนึ่ง กริเพน อี ช่วยให้นักบินสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น การฝึกอบรมและการบำรุงรักษาเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของแพลตฟอร์มนี้ซับให้ความสำคัญกับ tool และระบบซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการวางแผนการซ่อมบำรุงแบบคาดการณ์ล่วงหน้า Predictive Maintenance ซึ่งลดเวลาหยุดทำงานของเครื่องบิน การมีระบบ support ที่เป็นมาตรฐานยังช่วยให้กองทัพต่างประเทศที่รับกริเพนสามารถจัดการโลจิสติกได้ง่ายขึ้น และเปิดโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการร่วมผลิตกับอุตสาหกรรมภายในประเทศ เชิงยุทธศาสตร์กริเพนอีมอบความยืดหยุ่นให้กับกองทัพอากาศไทยในการออกแบบกำลังทางอากาศให้เหมาะกับบริบทภูมิประเทศของประเทศเรา ความสามารถในการปฏิบัติการทั้งในพื้นที่ปกติและภารกิจพิเศษ เช่นการปฏิบัติการในภาวะอากาศแปรปรวน การปฏิบัติการในพื้นที่ชายฝั่ง หรือการสนับสนุนการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอื่นๆ ทำให้กริเพนอีเป็นเครื่องมือที่สามารถปรับใช้ได้ตามนโยบายการป้องกันประเทศและการตอบสนองต่อภัยคุกคามในภูมิภาค อีกประเด็นที่สำคัญคือความสามารถด้านการบูรณาการกับระบบพันธมิตร หากกองทัพอากาศไทยต้องการทำงานร่วมกับกองกำลังจากชาติพันธมิตรกริเพนอีรองรับมาตรฐานการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ทันสมัย ซึ่งทำให้การฝึกร่วมปฏิบัติการรวมและการสนับสนุนด้านข่าวสารเป็นไปอย่างราบรื่น การเลือกใช้แพลตฟอร์มเช่นนี้ยังช่วยสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางทหารในระดับภูมิภาคและนานาชาติ ในด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ โครงการจัดหากริเพนอีเปิดโอกาสให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี การสร้าง supply chain ภายในประเทศ และการซ่อมบำรุงที่สามารถทำได้ภายในภูมิภาค ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศระยะยาว ความร่วมมือดังกล่าวยังสามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาอากาศยานไร้คนขับหรือระบบอาวุธอัจฉริยะภายในประเทศในระยะยาว แน่นอนว่าการลงทุนในเครื่องบินรบยังต้องพิจารณาถึงต้นทุนตลอดวัฏจักร ตั้งแต่การจัดซื้อการฝึกการสนับสนุนทางเทคนิคไปจนถึงการอัปเกรดในอนาคตกริเพนอีถูกออกแบบมาให้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ง่าย ทำให้สามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆและรองรับอาวุธรุ่นใหม่ๆได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มหลัก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในด้านการวางแผนงบประมาณระยะยาว ภาพรวมแล้วกริเพนอีเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ให้ความสมดุลระหว่างพลังรบ ความยืดหยุ่นและความคุ้มค่ามันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการทั้งความทันสมัยและการปฏิบัติการที่ต่อเนื่องกริเพนอีไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงระหว่างเทคโนโลยี อุตสาหกรรมและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศสามารถรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างมั่นใจ